สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขออนุญาตนะคะมาแชร์เคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการเอ็นร้อยหวายตึงนะคะปวดส้นเท้านะคะหรือที่เรียกว่าอาการรองช้ำนะเราจะใช้วิธีการใช้น้ำอุ่นช่วยนะคะนี่เราผสมน้ำอุ่นเลยจ้ะ นะคะดูเออพออุ่นพอเหมาะนะคะเราก็ทำการแช่ฝ่าเท้าของเราลงไปค่ะนะคะเทสก่อนนะเทสก่อนเอ้ยทนไหวไหมทนไหวอ่ะทนไหวหลังจากที่เรานะคะทนไหวนะคะอย่าให้มันร้อนเกินนะนะคะเดี๋ยวลวกนะคะเราก็นี่เลยค่ะตัวช่วยของเรามาแล้วนะคะที่ร้านจะใช้เป็นเกลือนะคะฮิมาลายันนะคะต่อไปนี้นะเราจะใช้ตามนี้เลยโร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 ยไปนะคะอันนี้ในเรื่องของการลดการตึงนะคะแล้วก็เพิ่มการคลายตัวของกล้ามเนื้อด้วยนะคะที่สำคัญยังไม่พอมีส่วนผสมของตะไคร้หอมนะคะซึ่งมีน้ำมันของตะไคร้หอมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดนะคะกลิ่นอับนะคะที่เท้าหนอกลิ่นเหม็นนะคะเชื้อโรคนะคะนะคะช่วยระงับในเรื่องของการเกิดเชื้อรานะคะที่แบบ ตามง่ามเท้าต่างๆได้นะคะกลิ่นหอมมากค่ะอยากให้ได้กลิ่นนะคะทะลุกล้องออกไปจังเลยนะคะทีนี้เราก็จะเริ่มนวดช่วยด้วยนะคะตอนนี้เราก็จะใช้มือกดนะคะที่ส้นเท้าเพื่อเพิ่มการคลายตัวมากขึ้นนะนวดในน้ำอุ่นเนี่ยฟินมากเลยนะคะละลายเกลือไปนะคะเอาเกลือมาสครับด้วยก็ได้อันนี้เราวนละค่ะเราวนข้างส้นนะคะเราเริ่มกดนะคะไล่ขึ้นมานะคะที่ข้างร้อยหวายกดร้อยหวายตรงๆอาจจะเจ็บนะคะอันนี้เราเปิดประตูลมต่อเลยเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปสู่ปลายเท้านิ้วเท้าได้นั่นเองนะคะเราจะทำแบบนี้ด้วยกันทั้งสองข้างนะคะแล้วก็จะแช่เท้าประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะถ้าใครทนไหวก็แช่จนน้ำอุ่นกลายเป็นน้ำเย็นเลยก็ได้อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะแต่ที่สำคัญเลยคือเรามีตัวช่วยดีๆตัวนี้เลยค่ะเกลือนะคะฮิมาลายันนะแล้วก็ตะไคร้หอมนะคะเป็นส่วนผสมนะคะของเกลือนะคะแช่เท้านะคะ